Keep Going นะฮะวันนี้อยากคุณผู้ฟังเปิดไลฟ์นะฮะของ Facebook เก้าสิบแปด อี ดี เอส ครับเรามีนะฮะเรียกว่าโอ้ยแขกรับเชิญน่ารักครับตอนนี้ถ้าเกิดหน้าคลื่นของเราเนี่ยเห็นไปนะมีแฟนคลับมายืนรอกันเยอะมากนะฮะเอาไปไหนหมดละ
หลบแดดหลบแดด
เอาแนะนำตัวหน่อยแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นพุทธิพงศ์นะครับ
ว้าว
ครับ สวัสดีครับ ผมพีพีครับ
ไอ้มาสองคนเลยนะครับวันนี้โหเรียกว่าดีใจมากๆได้เจอน้องๆนะครับเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เล่าให้ฟังหน่อยเหนื่อยไหมงานเยอะไหม
ก็นิดหน่อยครับ แต่ว่ามีความสุขครับผม
ครับผม
เหนื่อยมาแต่ happy happy อยู่ช่วงนี้
เออ อืม
นะครับคนเดียวต่ออีกคนนึงด้วยดิ
อ๋อ ก็ช่วงนี้ก็รู้สึก ก็ดีใจครับ แล้วก็ไม่เหนื่อยครับ
ครับ
ก็มีความสุข แล้วก็ที่แฟนๆชอบซีรีส์ที่ออนไปครับ
ครับผม ใช่เออเราเรื่องซีรีส์ให้ฟังหน่อยตอนนี้ออนไปสองตอนแล้วปะ
อืม ครับผม
ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างฟีดบง
ใช่ครับ
feedback ที่เราได้ดูไหมดูตัวเองปะ
ก็มีดูบ้าง มีมีดูอยู่เรื่อยๆ พี่ๆเขามีส่งมาให้ฟังมาให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างดีนะ แล้วก็จริงๆก็มันเหมือน
อืม
happy อะครับ พอเหมือน
ครับ
อืม
พอพอเราทำอะไรไปแล้วเหมือนพอเราตั้งใจแล้วเหมือนว่าคนดูชอบมันก็เหมือนเรา
อือฮึ
เป็นกำลังใจให้เราแบบทำงานต่อนะ
อืม
อือฮึอือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือต้องบอกว่าที่บ้านผมเพื่อนๆอะไรเงี้ยผมชมว่าเฮ้ยได้สัมภาษณ์น้องๆเหรออิจฉามากเลยอ่ะชอบอ่ะชอบอะไรเงี้ยเออไม่ได้เลยเอางี้ดีกว่าผมว่าแฟนๆตอนนี้คงรู้อยู่แล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นอย่างไรนะฮะแปลรักฉันด้วยใจเธอใช่ไหมฮะว่าเรื่องราวเป็นยังไงกับคนติดตามเราลองพูดในมุมที่พี่ๆเขาบางคนที่แบบเฮ้ยไม่ได้ติดตามมาแต่แรกแต่เปิดเห็นปุ๊บจะตัดสินใจดูอยู่ว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ
อืม ครับผมก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ แปลรักฉันด้วยใจเธอ ก็จะเป็นซีรีส์แนว
ครับ
Coming of Age Romantic ครับ
ครับ
ก็มันจะเล่าเรื่องของความสัมพันธ์ของผู้ชายสองคน เด็กผู้ชายสองคนในช่วงวัยประมาณมหกกำลังเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ ครับ
ก็มันจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยครับ ก็มันจะเล่าว่าเมื่อตอนเด็กๆอ่ะสองคนเนี้ยเขาได้ทะเลาะกัน
อือฮึ
แล้วพอตอนโตขึ้นมา เขาก็ได้มาเจอกันที่โรงเรียนกวดวิชาสอนพิเศษภาษาจีน
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าต้องสองคนนี้มีความฝันร่วมกันว่าอยากไปเรียนที่คณะนิเทศ
ครับ
ครับผมอยากเป็นนักแสดง
อืม
ก็เลยได้กลับมาเจอกัน
แล้วก็ ใช่ก็ได้กลับมาเจอกัน
ครับ
แต่หลังจากนั้นจะเป็นยังไงก็ไปรอดูในซีรีส์ครับ
อืม รอดูแต่ว่าแอบรู้ว่าเรื่องนี้จริงๆก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยเรื่องของ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพื่อนอะไรแบบนี้ด้วยคือไม่ใช่แค่โรแมนติกธรรมดา
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะไปทุกอารมณ์คือเมื่อไหร่ที่คุณผู้ฟังที่แบบเคยมีผ่านเข้ามาในชีวิตในความอบอุ่นที่เฮ้ยอยู่กับเพื่อนเป็นกลุ่มเป็นยังไง
อืม
ความสัมพันธ์แบบพี่น้องความสัมพันธ์กับพ่อแม่ผมว่าทุกคนมันสัมผัสได้เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวพวกเราอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับและนอกจากนั้นได้ข่าวว่าไปถ่ายกันไกลเลยใช่ไหม
ใช่ครับไปถ่ายกันที่ภูเก็ตครับผม
เออเป็นไงบ้างตอนนั้นน่ะที่แบบจังหวะที่ต้องไปถ่ายช่วงนั้นตอนนั้นมันเริ่มที่ซาซาลงของโควิดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ยังไงบ้างเล่าบรรยากาศหน่อย
ก็จริงๆ ช่วงนั้นก็จริงๆ หลายโชคโชคดีเหมือนกัน เพราะพอเหมือนกับว่าช่วงนั้นภูเก็ตค่อนข้างเหมือนกับว่าไปถ่ายที่ไหนก็
อือฮึ
ได้ location สวยๆอะไรเงี้ยครับผมทั้งนั้นเลย
ครับ
อืม
แล้วก็เหมือนได้ทั้งโซนเมืองด้วยโซนธรรมชาติก็ค่อนข้างค่อนข้างช่วงนี้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากเนาะช่วงที่เราไปถ่ายตรงเนี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าได้รับความร่วมมือจากจาก
อืม อือฮึ
อืม
จากคนท้องถิ่นแบบเยอะดีอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
คนน่ารักที่นู่นอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับ
อือฮึอืมแล้วแล้วรู้สึกว่าในเรื่องจะเกี่ยวข้องกับไอ้หมี่เหลืองๆเยอะใช่ไหม
อ๋อจริงๆจริงๆอ่ะตัวตัวพระเอกอะครับชื่อก็คือผมเนี่ยเล่นเป็นคนที่ชื่อเต๋
หมี่ ครับ
ก็คือที่บ้านเนี่ยจะเหมือนกับว่าเป็นร้านหมี่ฮกเกี้ยนนะครับผม
อ่า
ก็คือเป็นหมี่ที่เหมือนกับว่ามีเฉพาะที่ภูเก็ตอะไรเงี้ย
อืม
อ่าหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยถ้าเกิดใครดูเรื่องนี้แล้วอยากทานก็ original จริงๆคือที่ภูเก็ตนะ
ภูเก็ต
ใช่ครับ
นะครับผมว่าต้องมีบ้างอ่ะคนนั่งดูเสร็จปุ๊บเห็นแล้วหิวอ่ะ
หิวฮะ
เนาะเนาะแล้วในเรื่องอะความความเป็นตัวละครเนี่ยพูดถึงตัวละครมันตรงกับเราสองคนไหมกับตัวละครเราต้องเล่น
อือฮึ มัน มันก็มีทั้งตรงแล้วก็ไม่ตรงอะครับ ก็คืออย่างในเรื่องเนี่ยมันต้องเล่นเป็นตอนเด็ก
อืม ครับ
ต้องเล่นเป็นช่วงมหก อย่างพวกผมเนี่ยก็จะประมาณปีสามปีสี่กันแล้ว
อือฮึ
ก็ต้องลง ก็ต้องทำเวิร์กช็อปกันลงกลับไปทำให้ตัวเราเองอะเด็กลง เพื่อที่จะได้เล่น
อืม
character นี้ได้ อย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ยากไหมพอเหมือนกับพอแบบวันหนึ่งเราต้องเขาบอกว่าจริงๆถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ยแล้วแกล้งทำเป็นรู้อ่ะมันจะยากกว่าไอ้ยง่ายกว่าการที่เราแบบรู้อยู่แล้วแล้วทำเป็นตัวเองไม่รู้ใช่ไหม
อืม อืม แล้วใช่
ใช่ผมรู้สึกว่าจริงๆตั้งแต่เราเด็กๆนะเราเราถูกสอนให้เราต้องโตขึ้นอะ
ใช่ครับ
ครับ
เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดแต่ว่าเหมือน
อืม
อืม
กับว่าอันนี้มันเหมือนมันเป็นเหมือนการเรียนรู้การไม่รู้อะฮะมันเหมือนมันเหมือนพูดไงมันเหมือนการเราเราเดินหน้ามาตลอดแต่รอบนี้เราต้องถอยหลังอะแล้วเราจะทำยังไงให้แบบเหมือนว่าเราต้องเชื่อจริงๆด้วยว่าการจริงๆ
อืม ใช่ อืม
อืม
การแสดงเราต้องต้องเชื่อว่าเฮ้ยเราเราไม่เคยผ่านเรื่องนี้มาก่อนซึ่งบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะเคยมีประสบการณ์มาแล้วอะไรเงี้ย
อือฮึ สัมผัสมาแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
อืมอืมโอ้ยากเหมือนกันเนาะการปรับตัวเองให้แบบ
อืม
mindset กลับไปเด็กกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ feedback ดีเลยติดตามที่ไหนยังไงเอาเรื่องของซีรีส์ก่อน
ก็ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับก็ติดตามได้ทุกวันพฤหัสสองทุ่มบน
ครับ
ไลน์ ที วี เท่านั้นครับ
อือฮึ
ครับผมแล้วก็สำหรับแฟนต่างๆชาตินะครับผมก็สามารถรับชมได้ทาง
ครับ
Vimeo ครับผม
อืมผ่านแอปได้อะไรได้เลย
แอป
ใช่
ใช่
Vimeo ครับ
Vimeo ครับ
ไหมครับนะฮะ
ใช่ครับ
และนอกจากนั้นนอกจากนั้นเออวันนี้เออ <laughs> พี่พี่พี่มาด้วยเขาขำอะไร
ครับ
นอกจากนั้นมีเรื่องของเพลงมาด้วยวันนี้
ใช่ครับ
นะฮะจริงๆบิวกิ้นเนี่ยร้องหลายเพลงแล้วนะครับร้องหลายเพลง
ครับประมาณสองพันกว่าเพลงแล้ว
โอ้ยเยอะๆไปไม่ได้เอาพูดตรงๆเลยนะพี่อะชอบ
อ๋อครับ อ่ะ
You Are My Everything มาก
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่รู้สึกแบบชอบมากเลยอ่ะคือฟังครั้งแรกปุ๊บพี่เป็นอะไรไปฟังผ่านในแอปพลิเคชันเพลงอันหนึ่งแล้วกันแล้วก็เฮ้ยเพลงนี้เพราะจังวะกลับมาฟังอีกฟังอีกฟังอีกแล้วพยายามร้องตามเพื่อกูร้องไม่ได้พอ
อืม อ๋อ
<laughs> ฟังอย่างเดียวดีแล้วนะครับวันนี้มีเพลงใหม่มาฝากนะฮะ
อ่า ใช่ครับ
ยังไงครับเล่าเพลงนี้ให้ฟังหน่อย
ครับก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับเพลงที่สองนะครับก็คือเพลงแปลไม่ออกครับผมก็เพลงนี้ก็ได้
ครับ ครับผม ครับผม
พี่อะตอมนะครับมาช่วยเขียนเนื้อร้องทำนองให้
อือฮึ
แล้วก็ได้พี่พี่ขลุ่ยกับพี่บอล
ครับ ครับ
อพาร์ตเมนต์คุณป้ามาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับ ก็
อือฮึ
จริงๆเพลงนี้มันก็จะเป็นเพลงที่เล่าจริงๆก็คือคอนเซปต์มันก็คือซีรีส์นั่นแหละคือคือมันเหมือนกับว่า
ครับ
key ของเพลงมันคือแปลไม่ออกนะที่นี้มันคือแปลความรู้สึกไม่ออกมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันคือ coming of age ครับตัวละครมันเหมือนกับว่ามันมาเจอกับความรู้สึกใหม่ๆมันมาเจอกับสถานการณ์ใหม่ๆมันมาเจอกับอะไรใหม่ๆแล้วมันไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเฮ้ยจริงๆแล้วมันมันคืออะไรจริงๆแล้วเรากำลังรู้สึกอะไรแล้วจริงๆแล้วไอ้ความรู้สึกนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าคำว่าแปลไม่ออกมันคือแปลสิ่งที่เรากำลังรู้สึกหรือว่าสิ่งที่มันอยู่ในใจเราไม่ออกมากกว่าอะไร
อือฮึ อืม อืมอืมอืมเอาเอาจริงๆความหมายของเพลงเนี้ยมันไม่ได้เล่าเรื่องแค่ในซีรีส์อย่างเดียวเนาะ
อืม
ครับ
ผมว่าคนปัจจุบันวัยรุ่นเด็กๆสมัยนี้หรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตามมันก็มีบ้างเหมือนกันที่อยู่ในอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่เนี้ยมันคืออะไรกันแน่
อืม อืม
อืม
เรารู้สึกคนคนเนี้ยเอ๊ะเราเราชอบเขาหรือเปล่า
อ่า
มันไม่ชัดเจนในตัวเอง
อืม
ใช่
ก่อนจะไปบอกเขาอะตัวเองต้องชัดเจนก่อนแต่บางทีมันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีตะกอนบางอย่างวะแต่ว่ามันใช่หรือยังวะ
อืม อ่า
อื ม
ใช่ไหมเพลงนี้น่าจะตอบโจทย์กับคนที่ฟังคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกัน
ใช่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 
ครับ
คนที่มีความรู้สึกแบบนี้หรือว่ายิ่งกับคนใกล้ชิดเนอะบางทีเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับ
อืม
แต่มันแอบมีแบบคลุกกลุ่นในใจเราเองว่าเอ๊ะบอกได้ดีป่าวะหรือว่าเราเองรู้สึกกับเขาหรือเปล่าอีกฝั่งนึงรู้สึกกับเราหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมนะครับพูดถึง เอ็ม วี หน่อยเพลงนี้ยังไงบ้าง
ก็ เอ็ม วี เพลงนี้ก็มันก็จะเป็น background ของของภูเก็ตนะครับ ก็คือซึ่งเป็นเป็นเป็น
ครับ
location หลักของเรื่องเนาะก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะมีผมกับพีพีนี่แหละมามามาเล่น
อือฮึ
เอ็ม วี ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ก็จะจะไม่ได้จะไม่ได้เป็นการเอาฟุตใน เอ็ม วี มาแบบเล่าเยอะนะ ก็จะเป็นการถ่ายใหม่อะไรเงี้ยก็จะมี costume ใหม่
ครับ อือฮึ
อืม
ก็จะเป็นเป็นเส้นเรื่องอีกอีกเส้นเรื่องหนึ่งก็จะเป็นกึ่ง เอ็ม วี mood mood
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นเราถ่ายกันข้ามคืนเลยเนาะแบบ
อืม
เสร็จวันนั้นแบบก็คือจะไปถ่ายโอทาวน็อกคืน
เริ่มถ่ายตีห้าเนาะตีห้าอีกวันหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับผม
เฮ้ยทำไมทำไมมันถ่ายนานขนาดนั้นนะลูก
แต่แต่มันไม่ใช่แค่ เอ็ม วี นะครับมันเหมือนต้องไปถ่ายซีรีส์ก่อนแล้ว
ครับ อืมอืม
พอถ่ายซีรีส์เสร็จแล้วมาถ่าย เอ็ม วี ต่อเงี้ยครับ
อืม
เอ็ม วี มันเป็นคิว night ครับมันจะอยู่ประมาณ
ใช่
ทุ่มสองทุ่มถึงตีห้าเนี่ยครับ
ครับ อืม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 ก็คือว่าเราเราทำเป็นสองสองเหมือนสองอันแต่จริงๆแล้วหมายความว่าอย่างนี้ดีกว่าถ้าคนที่ดูซีรีส์เราอิน
ใช่
อืม
ฟังเพลงนี้เราอินอยากให้ไปดู เอ็ม วี ต่อ
ครับ
ครับผม
เพราะตัวละครในวันถ่ายดีกว่าคือวันถ่ายที่เราไปเล่นละครกันมาเวลาเล่าคุณฟังฟังนิดหนึ่งเวลาเราแสดงอะไรเงี้ย
อืม อืม
บางทีอ่ะมันจะมีบางอย่างที่มันติดอยู่ในตัวเราที่เราอยู่ในบท
อืม
character เนี้ย
อืม
ใช่
แล้วพอเราเลิกไปแล้วนะถึงสั่ง cut อ่ะแต่ไอ้ character มันยังอยู่กับเรา
อืม
ใช่
แล้วการที่เขามี character อยู่กับเราอย่างเงี้ยแล้วไปถ่าย เอ็ม วี ที่เล่าเรื่องใน side story บางอย่าง
อืม
ของละครด้วย
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้คุณอินเข้าไปได้อีก
ถูกต้องครับ
ดังนั้นชอบซีรีส์ชอบเพลงต้องไปดู เอ็ม วี ด้วย
ใช่ครับ
อ่าถูกต้องครับถูกต้องใช่
ใช่ไหมตอนนี้ก็ดูที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ก็สามารถชมได้ทาง YouTube Channel นาดาว Music นะครับผม
ครับผม
ส่วนอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเพลงเนี่ยก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ
ได้นะครับเพราะตอนนี้สองอย่างเลยนะฮะจริงผลงานเขาเยอะนะแต่อันนี้เราขายเราขายคนนี้ก่อนเอาเน้นๆ
อ๋อ ฮะเน้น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 
นะครับ ตอนนี้เหลืออีกซีรีส์น่าจะมีห้าตอนป่ะ
ห้าตอน
ห้าตอนตอนนี้เหลืออีกสาม
ครับ
ใช่
ติดตามเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
จริงๆอืม
ถ้าถามว่าเอออ่ะแล้วแล้ว
ก็จริงๆอ่า อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
อี พี หนึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็น อี พี ปู
อืม
เล่า background เล่า conflict เล่าสิ่งที่เคยผ่านมานะ
อืม
พอมาเริ่มเข้า อี พี สองเนี่ยมันก็เริ่มเล่าถึงเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนะอันเนี้ยจริงๆ
อืม
อี พี สองถ้าเกิดว่าใครได้ดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าอ่ามันก็จะเริ่มมีกลิ่นของอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วนะแต่ว่า
อืม
อี พี สามสี่ห้าเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้มาแค่กลิ่นเลยเรียกว่า
เออเออ เออ
ทิ้งบอมตุ้มเลยนะฮะ
โอ้โหก็คือว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าหนึ่งสองเนี่ยมันเข้มแล้ว
อืม
อันนั้นแค่ออเดิร์ฟ
ออเดิ
กับ
ใช่ครับ
ร์ฟครับผม
เปิดอะไรนะเปิดต่อมรับรสเองเออ
เปิดต่อมรับรสอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจานหลักหลักหลักจานแซ่บๆมันตามมาสามอันแน่นอน
ตามมาเดี๋ยวตบด้วยของหวานอีกดอกหนึ่งเลยอ่
ใช่ครับ
โอ้โห
า
ทีมงานยิ้มเลยเอานะครับอ่ะสรุปเลยนะฮะต้องไปติดตามครับทั้งซีรีส์แล้วก็ เอ็ม วี
ครับ
ดูคู่กันนะครับแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับทาง ไลน์ ที วี แล้วก็ถ้าเกิดโทรเป็นทางต่างชาติก็ดูได้คือคุณผู้ฟังบางคนตอนนี้มีโอกาสได้บินออกต่างประเทศแล้วอยากติดตามดูได้เหมือนกันออนไลน์
ครับผม ใช่ ดูได้ครับ
นะครับรวมถึงเพลงด้วยอย่าลืมไปฟังนะครับแปลไม่ออกต้องดู เอ็ม วี ด้วยจะดี
ดู เอ็ม วี ด้วย
นะครับแต่ถ้าเกิดให้ดีโทรมาขอที่ เก้าสิบแปด อี ดี เอส
โอ้โทรมาเลยครับเยี่ยมเลยฮะ
อา
เออนะครับอ่ะสุดท้ายครับสองคนฝากผลงานของเราหน่อยเนี่ยติดตามไอจง ไอ จี โอ้ยเราเห็นเมื่อกี้พี่ๆผู้ใหญ่อุ้ยน้องสองคนน่ารักติดตามไอจีที่ไหนยังไงบ้าง
อ่า
ก็สำหรับช่องทางการติดตามนะครับก็เป็นโซเชียลเอ่อ
ครับ
<chuckles> ขอโทษนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กของนาดาวบางกอกครับผมแล้วก็สำหรับผมก็เป็น
ไม่เป็นไรได้เลยสบาย
Instagram นะครับ พี พี จุด เค อาร์ ไอ ที ที ครับ
ๆนะครับ
ครับผมแล้วก็ของผมเป็น ไอ จี บี บี ไอ แอล แอล เค ไอ เอ็น ครับผม
ครับผมนะฮะอ่ะสองคนครับตอนนี้สุดท้ายแล้วเราจะลากันลองพูดถึงเพลงแปลไม่ออกแล้วส่งเข้าเพลงลองในบทบาทดีเจบ้างทำมาหลายอย่างแล้วนี่นักร้องก็ทำแล้วเพลง เอ็ม วี ก็เป็นแล้ว
ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลื่น
เป็นดีเจ
อี ดี เอส เท่าไหร่นะ
เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดครับผม <laughs> สำหรับวันนี้นะฮะเราจะไม่เปิดเพลงไหนเลยนะครับเราจะเปิดเพลงใหม่ของทางค่ายนาดาวมิวสิกนะครับผม
เออดีว่ะ ครับผม ครับผม
ขับร้องโดยนักร้องที่เรียกได้ว่ามีหน้าหล่อเสียงใสมากความสามารถที่สุดในประเทศนะตอนนี้นะครับผมแล้วเราจะเปิดเพลงนี้วนไปจนถึงเที่ยงคืนวันนี้เลยนะครับเราจะไม่เปิดเพลงอื่นเลยนะฮะ
ครับ หน้าตาดี โอ้โห โอ้เอางั้นเลยเหรอเอาเพลงเดียวเลยนะฮะ
ครับผม
อ่ะตบหน่อยตบหน่อยตบหน่อยพี่
อืม
พี่พี่ตบไปเขาหน่อย
ตามนั้นนะฮะ <laughs>
ครับผมอ่ะ แปลไม่ออกบิวกิ้นนะฮะอย่าลืมดู เอ็ม วี ด้วยนี่ขอบคุณน้องสองคนด้วยนะคร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับขอบคุณคร
นะครับ
ครับ
ับอ่ะเรียบร้อยโคตรเท่อะขายไปเองได้ขนาดนี้
ขายมาขายตรงนะ
ขายตรงเออ
แล้วกลับมาเรื่องเอ้ยร้านอยู่
ไหลอยู่ไหลยังจบยัง
อ๋อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามน้องๆด้วยนะ
เกือบแล้ว
<laughs>